สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์แล้วก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วครับศึกมวยอุ่นเครื่องนอกรอบนะครับในรุ่นเฮฟวีเวทครับระหว่างซ้ายมือครับจอร์จโฟร์แมนและขวามือครับ เจอรี่คูนี่นะครับในชื่อศึก ที่ตั้งกันเอาไว้นะครับว่า The Preacher versus The Puncher นะครับ เรียกว่า สาธุคุณครับนักเทศครับเจอกับ นักชกหมัดหนักอะไรทำนองนั้นนะครับ อย่างที่หลายคนอาจจะทราบครับว่าจอร์จโฟร์แมนนั้น แขวนนวมไปสิบปีครับไปเป็น The Preacher นี่นะครับหรือว่านักเทศนะครับ ก่อนจะ comeback กลับมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ อุ่นเครื่องชนะมาสิบเก้าไฟต์รวดนะครับน็อกสิบแปดนะครับก่อนที่จะมาถึงไฟต์นี้ครับไฟต์นี้นี่ชกกันไปเมื่อ วันที่สิบห้ามกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสามสิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ สังเวียนชกก็คือ คอนเวนชั่น เซ็นเตอร์ ครับในแอตแลนติกซิตี้รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือไมเคิลสปริงส์ครับ คู่ชกคน ล่าสุดคนสุดท้ายครับของเจอรี่คูนี่ครับก่อนที่จะมาถึงไฟต์นี้นะครับ เมื่อสองปีครึ่งก่อนหน้านี้ครับหยุดไปสองปีครึ่งนะครับเจอรี่คูนี่ ส่วนคนนี้ครับสามปีต่อยสิบเก้าไฟต์ครับ เดินขึ้นเวทีมาแล้วครับจอร์จโฟร์แมน ก็เจ้าตัว ประกาศ comeback ชนิดที่ว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการมวยโลกครับในยุคนั้นหลังจาก แพ้ จิมมี่ยังนะครับแบบพลิกล็อกครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เลิกไปสิบปีครับ comeback กลับมาครับ แล้วนี่น่าจะเป็นไฟต์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับนับตั้งแต่เขา comeback นะครับเพราะว่า แหมก็ก่อนหน้านั้นมีเสียงค่อนคอร์ดครับมีเสียงคอรหาครับว่าสิบเก้าไฟต์นี่ ล้วนแล้วแต่เป็นสุกรเนื้อแดงทั้งสิ้นนะครับว่ากันอย่างนั้น นี่น่าจะเป็นคู่ชกที่มีชื่อชั้นที่สุดของจอร์จโฟร์แมนนับตั้งแต่ comeback เลยครับ ไมเคิลบัฟเฟอร์ครับสามสิบเอ็ดปีที่แล้วนี่แหมหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวทีเดียวครับ กำหนดสิบยกนะครับมวยอุ่นเครื่องรุ่นเฮฟวีเวทครับ ขณะที่เนี่ยผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นครับโจคอร์เตสครับ ละอ่อนทีเดียวครับ นี่คือ อดีต The Great White Hope ครับยักษ์ขาวนะครับในวันที่เขาขึ้นชิงแชมป์โลกกับ ลารีโฮมส์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นั้นเป็นความหวังของ อเมริกันผิวขาวทั้งปวงครับแต่ว่า ไปไม่ถึงดวงดาวแพ้ลารีโฮมส์ไปในยก สิบสาม ครับ The Gentleman ครับเจอรี่คูนี่ครับนักชกเชื้อสายไอริชนะครับ ขณะที่คนนี้นี่แหมขวัญใจแฟนมวยอเมริกันอยู่แล้วครับในยุคที่เขาเป็นแชมป์โลกยุคแรกนั้น สไตล์การชกพลังกำปั้นนี่โหดเหี้ยมสิ้นดีครับแหมแต่มากลับมาภาคสองนี่ว่า มาในมาดคุณลุงใจดีเลยครับ สถิติถึงวันนั้นนี่โฟร์แมนชนะหกสิบสี่แพ้สองนะครับน็อกหกสิบ อดีตแชมป์โลกครับนะครับในปีระยะเวลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับชิงได้จาก โจเฟรเซียนะครับแล้วก็ไปเสียให้มูฮัมหมัดอาลีครับ
Closest Gerry Cooney has come to looking at an opponent during the uh, referee's instructions.
นี่คือบิ๊ก จอร์จโฟร์แมนครับ ก่อนหน้านี้นี่สิบเก้าไฟท์ที่เขา comeback กลับมานี่มีรอดคนเดียวนะครับที่เอ่อเรียกว่ายืนครบยกนะครับก็คือบิ๊กฟุตเอเวอเรสต์มาตินนะครับ ขณะที่ดูแล้วจะพอมีระดับหน่อยก็อย่างเป็นอดีตแชมป์โลกก็คือดไวท์มอดกาวีครับแต่ว่าแหมตัวเล็กกว่าจมหูเลยครับว่ากันอย่างนั้น ยกที่หนึ่งเริ่มต้นครับ มวยคู่นี้นี่ ชื่อศึกว่า The Pressure versus The Puncher นะครับ เพราะว่า The Pressure คือ Foreman ครับ The Puncher ก็คือ Jerry Cooney นะครับมาฮุกซ้ายของเขานี่
Trainer, seventy-six-year-old
อย่าไปลองครับ
one of the
สถิติวันนั้นชนะ ยี่สิบแปด แพ้สองน็อก ยี่สิบสี่ นะครับแต่ว่า
greats.
สื่อมวยในอเมริกานี่ ตั้งชื่อกันเล่นๆครับว่า The Geezer at Caesar ครับ ประมาณว่าชายชราสองคนมาชกกันนะครับว่ากันอย่างนั้น
Trying to dig for the first time the left
เพราะว่าโฟร์แมนวันนั้นนี่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
punch.
ปีนี้นี่ก็เจ็ดสิบสองแล้วครับปู่ลุงจอชนะครับขณะที่เจอรี่คูนี่นี่
Natural to him.
วันนั้นอายุสามสิบสามครับ
By his trainer, Gil
ปีนี้นี่อายุหกสิบสี่นะครับ
Foreman to keep him off balance and therefore, therefore nullify his power.
คูนี่นี่ตั้งแต่แพ้ราลีโฮมส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นี่
Really wanted to work on with Jerry
ถึงไฟนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่แปดปีต่อยสี่ไฟนะครับโอ้โหเรียกว่าขึ้นเวทีน้อยจริงๆนะครับ
He has a very heavy and, and strong
หลังจากแพ้ราลีโฮมส์นี่ก็อุ่นเครื่องสามไฟครับแล้วก็ล่าสุดก่อนไฟนี้ก็ไปแพ้ไมเคิลสปริงส์ยกห้าครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
Gerry Cooney at times,
หายไปสองปีครึ่งครับ
most notably with
กลับมาไฟนี้ เจอบิ๊กจอชเลยครับตัวใหญ่พอกันเลยครับ แต่ว่าน้ำหนักนี่โฟร์แมนวันนั้นนี่สองร้อยห้าสิบสามปอนด์ครับขณะที่คูนี่นี่สองร้อยสามสิบเอ็ด
Mouthpiece is out. We're gonna replace the mouthpiece.
อ้าว
George Foreman doesn't know what it is yet.
โจคอเตสแยกก่อนครับฟันยางกระเด็นไปแล้วครับ ที่มุมของเจอรี่คูนี่วันนั้นนี่เป็นกิลแคลนซี่นะครับจ้างมาเพื่อไฟนี้โดยเฉพาะครับ
That replacing
กิลแคลนซี่นี่ในยุคที่โฟร์แมนเสียแชมป์โลกให้มูฮัมหมัดอาลีแล้วก็
for the remainder of the round.
ขึ้นชกหลังจากนั้นนี่กิลแคลนซี่นี่เป็นเทรนเนอร์ให้โฟร์แมนนะครับ
We have to say right here,
วันนี้นี่เจอลูกศิษย์เก่าครับ
in contrast to Gerry Cooney, George is a little bit quicker than he has been in his
ขยับเข้าไป ยิงขวาเข้าขมับไปหมัดหนึ่งครับโฟร์แมนสวยครับมันนี้ ช้าหน่อยครับแต่ว่าแหม
Amateur is
ช้าแต่ชัวร์ครับ slow but sure ครับว่ากันอย่างนั้นจ้วงแล้วโฟร์แมน
champion.
ดูกระฉับกระเฉงทีเดียวครับแหม ขยับเข้าไปครับขณะที่คูนี่นี่หายไปสองปีครึ่งครับต้องดูครับว่า
Look at, oh, and there's by George Foreman.
เป็นยังไงครับโดนของโฟร์แมนเข้าไปจะทานไหวหรือเปล่า
But really doesn't do anything, didn't have anything on it.
มวยคู่นี้นี่แม้จะเป็นการชกของแหม
Trademark of
See Jerry
สองผู้เฒ่าอย่างที่บอกครับอายุเยอะแล้วนะครับแต่ว่า แฟนมวยสนใจนะครับ
I am not supposed to be on the
ผู้ชมในแอตแลนติกซิตี้วันนั้นนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ ไม่ธรรมดา
Foreman was able to take advantage of it. But again, Jerry
ฮุกซ้ายฮุกซ้ายหมัดหนึ่งฮุกซ้ายหมัดหนึ่งอ้าวแล้วครับเอียงไปแล้วครับบิ๊กจอร์จ
wobbled Big George.
โอ้ นี่สุดเห็นเห็นนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
Might have done by Cooney with an inside left hook.
นี่แหละครับฮุกซ้ายของคูนี่นี่อย่าไปล้อเล่นครับ ต่อยหลับขาหมัดมานักต่อนักเลยครับไม่ว่าจะเป็นรอนไลน์นะครับจิมมี่ยังหรือแม้กระทั่งเคนนอร์ตันนี่โอ้สลบสลายคามุมมาแล้ว
Seconds of the by
หมดยกที่หนึ่งครับ
and they made it around.
มาตื่นเต้นท้ายยกนี่เองครับเจอรี่คูนี่
Hi, baby.
เนี่ยครับคนที่เพิ่งมุดเชือกเข้ามาเนี่ยครับกิลแคลนซี่นะครับ นี่ก็ดูแลนักมวยดังๆหลายคน ครับ
Uh, being knocked out, that jab by George Foreman, then the
ดูนี่ครับแยบซ้ายโฟร์แมนครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดนี่ฟันยางบินไปเลยครับ
out. Action late in the round.
แล้วก็จังหวะท้ายยกนะครับที่โฟร์แมนเอียงกระเทเร่ไปครับฮุกซ้าย ยังไม่เข้าซ้ายหมัดนี้เลยครับ
Punch moved George Foreman.
เข้าเต็มกรามเลยครับ
He has done throughout his entire comeback.
และนี่เป็นสไตล์ของบิ๊กจอสในช่วงนั้นนะครับแหม
Standing the entire
พักยกนี่ยืนให้น้ำครับไม่มีนั่ง
Boring to sit down.
ยกที่สองครับดูกันต่อ
appeared to be bored.
ก็บอกกันไว้ตรงนี้ครับว่ามวยคู่นี้นี่เช็คบิลเร็วครับ
He came in
จบที่ยกนี้แหละครับยกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่มีครับ
here uh, with a, a much more serious look than he's had.
เรียกว่าแหมกำปั้นนี่พเนินเหล็กทั้งคู่ครับใครโดนก่อนใครลงนะครับว่ากันอย่างนั้น
Millions and millions of
ลุยแล้วครับบิ๊กจอร์จ
here.
Well, they both do.
ดูไฟนี้นี่อยากมากระฉับกระเฉงเลยครับก่อนหน้านี้นี่โอ้โห
He was gonna get it anyway.
บางไฟนี่สองร้อยเจ็ดสิบปอนด์ยังมีครับในช่วงที่เขา comeback กลับมาเนี่ยครับยิงขวาเข้าหน้าไปอีกหมัดหนึ่ง
By George Foreman. It doesn't do a whole lot, but it definitely
ไฟนี้นี่ รับค่าตัวการันตีไปคนละหนึ่งล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับในไฟอุ่นเครื่อง
Cooney has his left hanging a little low.
ชื่อชั้นทั้งคู่นี่แม่
There he gets it back up.
ขายได้อยู่แล้วครับ ยิงขวาโฟร์แมนนี่เริ่มเดินแล้วครับเดินอัด
So far has not chosen to stand his ground and trade punches. He's been fighting
แขนนี่ไขว้เป็นกรรไกรเลยครับยกการ์ดขึ้นมาบังอัปเปอร์คัต คูนี่นี่แหมหาจังหวะต่อยฮุกซ้ายสวยๆครับโฟร์แมนลุยเข้าไปครับ
George Foreman.
อายุสามสิบสามนะครับคูนี่นี่แต่ว่าแหม
By Cooney went undetected by Joe Cortez.
ดูสภาพใบหน้าแล้วดูเกินอายุทีเดียว <laughs> ช่วงนั้นยิงขวาซ้ายอีกหมัดหนึ่งอัปคัต
Good inside uppercut by Foreman.
อัปคัตสั้นๆสวยนะครับโฟร์แมนนี่แหละครับโอ้โหเต็มเต็มซ้ายหมัดขวาอีกหมัดโอ้โหโกนเตี้ยครับลูนี่โดนขวาอีกหมัด โกนเตี้ยเลยครับโดนขึ้นมาทั้งหงายท้องลงไปแล้วครับโอ้โหจนได้ครับ เจอรี่คูนี่ครับ
Badly hurt.
นับเลยครับโจคอเตส เต็มเต็มเลยนะครับ สามสี่หมัดตรงนี้ครับ
Clubbing right hand by Foreman.
ดูดูตายังไม่ค่อยจับโฟกัสเท่าไหร่ครับเอาครับคอเตสให้ชกต่อ โฟร์แมนเดินมาเอาขาซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งเก็บฉากเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้เป็นการเอาชนะน็อกไปอย่างเด็ดขาดเลยครับของจอร์จโฟร์แมนครับหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีของยกที่สองเท่านั้นเองครับ
And he came over here to ringside to the wing.
โอ้ โห ดูครับสลบสลายไปเลยครับเจอรี่คูนี่
Not close to getting up. A minute and
นี่ครับพลังกำปั้นของบิ๊กจอร์จนี่อย่าไปล้อเล่นครับ
George Foreman
ต่อยแต่ละทีนี่สะท้านสะเทือน
makes believers of some.
แล้วก็มวยที่แหมห่างสังเวียนไปสองปีครึ่งอย่างเจอรี่คูนี่นี่โดนเข้าไปนี่มันทนยากครับ
Watch the
ดูภาพช้าอีกทีครับนี่เป็น
inside right hand.
นับแรกนะครับ
Foreman again walking to Cooney.
อัปเปอร์คัตซ้ายหมัด แรกนี่ครับ
Sorry, left, not of his
โอ้โหซึมเห็นเห็นนะครับคูนี่
Left hand inside that first got
แล้วฮุกซ้ายเข้ากรามสองหมัดนี่โอ้โหขวาหมัดหลังนี่เต็มเต็มเลยครับ
George waste any punches.
เล่นสกลเตี้ย
Very accurate. Three punches, they all
ถึงตรงนี้นี่แทบจะยืนไม่อยู่อยู่แล้วครับขวาทุบเข้าไปแล้ว
and a swinging right hand.
แยบซ้ายกระแทกนี่ก็หงายท้องลงไปครับ
George Foreman did not miss one punch once he had his man hurt.
นี่สี่ห้าหกหมัดตรงนี้นี่เข้าเป้าทุกหมัดนะครับนี่ครับตั้งเอาอัปเปอร์คัตซ้ายนี่ครับ
Saw it lift the chin, and now it's just target practice.
เต็มเต็มทุกหมัดเลยครับแต่ว่าในภายหลังเนี่ยจริงๆนี่โฟร์แมนก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า
Just staying on his feet.
ฮุกซ้ายที่เขาโดนในยกแรกนี่เขาเมาจริงๆนะครับ
In the
คูนี่นี่
fight and the Spinks fight,
แกบอกว่าตั้งแต่ชกมานี่คูนี่นี่หมัดหนักสุดเท่าที่เคยเจอเลยครับ
This is the finish
และนี่เป็นจังหวะเผด็จศึกครับอัปเปอร์คัตเต็มๆครับ
man.
purposes. The left
ตามด้วยขวาอีกหมัดนี่แทบจะไม่ต้องซ้ำอยู่แล้วครับขวาหมัดหลังเนี่ยครับ
Throws a lot of unorthodox punches.
และนี่ก็เป็นไฟต์สุดท้ายในชีวิตการชกมวยของเจอรี่คูนี่นะครับ
Lead foot,
ก็แขวนนวมไป
perfect uppercut.
ปัจจุบันนี่ก็ยังทำงานอยู่ในแวดวงมวยเนี่ยครับตั้งมูลนิธิช่วยเหลือนักมวยเก่าซึ่ง ลารีโฮมกับจอร์จโฟร์แมนก็ไปช่วยอยู่เนืองๆครับ
Again, George
ขณะที่บิ๊กจอร์จนี่ก็เป็น commentator ให้ เอช บี โอ อยู่พักใหญ่ครับปัจจุบันก็อยู่ดีมีสุขตามอัตภาพนะครับ ในภายหลังนี้ได้เป็นแชมป์โลกจริงๆด้วยนะครับจอร์จโฟร์แมนชนะไมเคิลบูเรอร์ตอนอายุสี่สิบห้าปีครับ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไปเลยครับ แล้วก็
Right behind him.
โฟร์แมนนี่เลิกมวยไฟต์สุดท้ายแพ้ชานอนบริกส์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ยกที่สองครับหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที แล้วก็หลังจากไฟต์นี้ครับโฟร์แมนก็เลยกลายเป็นผู้ท้าชิง อย่างจริงๆจังๆเลยครับสำหรับตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับเอาละครับนี่คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับ
Lifting up his
มาไวไปไวหน่อยครับเช็คบิลไวครับ
there, Jerry.
สัปดาห์หน้าจะเป็นมวยคู่ไหนโปรดติดตามนะครับหรือว่าอยากดูคู่ไหนก็
Take a look at the first knockdown.
แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jerry with a smile on his face, but he has to be terribly disappointed.